ก็จงพราวพราวสักก้าวมัน
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh วีต้า รุ่นสกัดเข้มข้น plus คามูคามู ไทยประกันชีวิต
เป็นใครนั้น เธอจงพราวพราวพราว
เป็นไงคะ ได้ชมกันไปแล้วบอกเลยว่าอลังการงานสร้างจริง ๆ นี่เมื่อกี้เล่ากันตอนต้นรายการ เราก็ไม่คิดว่าจะโอ้โหอลังการอย่างนี้ คือไปดูแล้วมันไม่เบื่อไง
ใช่ค่ะ คือนุ่นว่านะมันเปลี่ยนมุมมองของการไปชมงานศิลปะ เมื่อก่อนนุ่นคิดว่าถ้าเราจะไปดูงานศิลปะ
โอ้
ไปดูประติมากรรมดูอะไรสักอย่างนึงเนี่ยก็เหมือนเหมือนที่คุณเอกบอกเข้าไปชมไปดูไปอ่าน
อืม เออ
แต่ว่าคนบางกลุ่มเท่านั้นถึงจะอินแต่พอถ้าเกิดมีเรื่องราวมาเล่าเป็นนิทานทำให้เราตื่นตามันมันดูอินมัน
อืม เออมันก็สนุกนะ มันสนุกก็อินไปกับเรื่องราว
ค่ะ
เราจะได้ชมอย่างจริง ๆ จังๆเนี่ย เราจะเปิดกันสักเมื่อไหร่คะ
อาทิตย์สุดท้ายของเดือนตุลาคมครับ ตอนนี้เราดีลกับทัวร์ไว้นะครับ เราขายบัตรเข้าชมล่วงหน้าไปแล้วหลายแสนใบ
อืม จริงหรือเปล่า
จริงครับ
อุ้ยอย่างเงี้ยต้องให้ต่างชาติดูนะจริงๆ
อา
คนไทยเนี่ยได้ดูอยู่แล้วล่ะ
ครับ
แต่ต่างชาติต้องนำเสนอเขานะจะได้เห็นว่า
ครับผม
โอ้โหเรามีของดีอย่างนี้
ใช่ครับก็คือความภูมิใจของคนไทยเนี่ยนะครับ
นะคะ ค่ะ
ก็คืออยากให้ภูมิใจเพราะว่าเราเห็นว่าชาวต่างชาติเนี่ยเขาเห็นว่าคนไทยมีของดี
อืม
นั่นแหละครับ
อ่ะพูดถึงเรื่องราวกันสนุกสนานไปแล้วเรามีคำถามตบท้ายเลยเพราะเดี๋ยวพี่มีของพี่ในใจ เป็นสิ่งที่พี่อยากรู้มากเอา
อะไรอีกล่ะ
อืม
จะเอา เอาแบบไหน เอาได้ข่าวว่าพี่มีลูกแล้วเอาแล้ว
เอาเครียดไหมเอาไม่ไม่มีใครถามอะไรแล้ว
งั้นต้องขอถามวิชาการนิดนึงได้ไหม
นิดๆหน่อยๆ อ่าได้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 
เอาเลยนี่
ไหนๆก็
ได้ได้
นี่เขา
ไหนๆคุณแม่เป็นครู
อ
อ่า
เราก็เลยรู้สึกว่าคุณเอกทำเรื่องของการศึกษา
ืม ครับผม
อืม
แล้วเราก็จะมีความคิดว่าจริงๆแล้วเด็กไทย
อืม
เยาวชนของชาติตรงนี้การศึกษามันควรจะเป็นในทิศทางแนวไหนที่คุณเอกมองอยู่อะค่ะเผื่อมีลูกมีหลานนี่ไงถามเผื่อนะจ๊ะเนี่ย
อืม ถามเผื่อหน่อย
ฟังอยู่
ประเทศที่เจริญเนี่ยเจริญจากนักคิด innovation ความคิดสร้างสรรค์
อืม
หลักการของผมก็คือว่าต้องสอนคนให้คิดเป็น ตอนผมไปเรียนเมืองนอกเนี่ยต้องบอกว่าคิดไม่ค่อยเป็น
อืม ค่ะ
เพราะว่าการศึกษาไทยเนี่ยกำหนดตารางให้เราเดิน
ให้
ให้เป็น
ต้อง
ให้แบบ
อย่างนั้นอ๋อ
อ่านอย่างนี้ต้องเป็น
ท่อง
อ๋อ
คนแบบนี้ไปอยู่เมืองนอกนะครับ พอเข้าคลาสเรียนด็อกเตอร์เรียนปริญญาโทเนี่ยเขา discuss กันในห้องฝรั่งพูด
อ๋อ
เรานั่งเอ่อเลยครับ
อ๋อ
อาจารย์ก็เรียกมิสเตอร์ทิวไผ่งามสะกดยากเหมือนกันเดอเดอเดอเราก็ ทำเป็นฟังไม่รู้เรื่อง เพราะเราตอบไม่ได้
อ๋
โอ
คุยกับเขาไม่
อ
้
เป็นเราแสดงความเห็นไม่ออก
อ๋อ
ค่ะ
พอกลับมาเราก็คิดเลยว่าต้องสอนเด็กให้คิดเก่ง ทีนี้ทำยังไงก็ต้องสอนเด็กตั้งแต่เด็ก
อ๋อ
ๆ เลยครับ ผู้ปกครองเนี่ยจะมองเห็นในเรื่องง่าย ๆ ว่าเด็กเนี่ยต้องปลูกฝังบางเรื่องตั้งแต่เด็ก เช่น ภาษาอังกฤษ
อืม
เด็กสามขวบเนี่ยนะฮะให้เรียนภาษาครึ่งปีพูดได้ชัดแบบฝรั่งนะครับแต่ผม
ต้องตั้งแต่เล็กเลยนะอืม
ใช่ฮะผมหรืออีกหลาย ๆ คนไปอยู่เมืองนอก ห้าหก ปีกลับมาสำเนียงฝรั่งเราพูดไม่ได้เท่าเขา
อืม
ตัวนี้แปลว่าศักยภาพในการเรียนรู้บางอย่างของเด็กมีสูงกว่าผู้ใหญ่
อื
แต่ผู้ปกครองนะครับจับต้องได้แค่เรื่องภาษา
อืม
เลขดนตรี
อืม
ซึ่งความฉลาดหลากหลายของมนุษย์มีตั้ง สิบ อย่างนะครับตามทฤษฎีของโฮเวิร์ด
อืม
การ์เนอร์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการศึกษาของทิวไผ่งามหรือของ Brain School เนี่ยที่เราทำอยู่ คือเราดึงความฉลาดหลากหลายของเด็กออกมา เด็กถนัดไม่เหมือนกันนี่ครับ เราต้องค้นให้เจอตั้งแต่เด็กตัวเล็ก ๆ เลยว่าเด็กคนนี้โตขึ้นไปเขาจะทำอะไรได้ดีที่สุด
อืม
อื
เพื่อพัฒนาศักยภาพตรงนั้นออกมา
ม เอออันนี้เห็นด้วยตอนเด็กนึกก็เป็นเด็กแบบท่อง
เนาะ
อืม
วิชาท่องนี่ได้เอตลอดเลยอ่ะ
อืม
อืม
การแลกเปลี่ยนความคิดอะไรอย่างเงี้ยมันมันการมีการโต้ตอบกันเนี่ยมันเป็นการ
อืม
อา
พัฒนาสมอง
ใช่เลย
นี่เห็นด้วยมากๆนะคะ
ใช่เลยครับ
เออ
เด็กเล็กเนี่ยเขาไม่ได้ถูกออกแบบมาให้นั่งอยู่ในห้องเรียนทั้งวัน
อืม
นะครับ เรียนครึ่งวันก็พอนะฮะ ในวิชาที่จำเป็น ครึ่งวันหลังเนี่ยให้เขาไปค้นพบตัวเอง ไม่ว่าจะด้วยกิจกรรมต่างๆ เด็กไม่ทำกิจกรรมไม่ค้นพบตัวเอง จะไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร
อืม
และเด็กค้นพบตัวเองได้ดีที่สุดโดยการเล่น เล่นแบบที่มีความรู้ หน้าที่ของโรงเรียนคือจัดการเล่นขึ้นมาในหลายรูปแบบให้เด็กค้นพบศักยภาพตัวเอง
อืม ถึงดิฉันบ้างล่ะ
ถามเรื่องเด็กมาไปแล้วนี่ลองถามเรื่องแม่เด็กมั่งสิ
ว้าย <laughs> อะไรเนี่ยพี่เปิ้ล
มีเด็กก็ต้องมีแม่เด็กเขามีข่าวลือผู้ชายคนเนี้ย
มีแม่
ว่า
รู้ป่าวว่าเขาฮอตขนาดไหนโอ้ยสาวๆเนี่ยอุ้ย
ฮอตฮอตฮอตน่ะรู้ เออ
ได้ข่าวว่ามีลูกแล้วหรือเปล่าคะ
โอ้โห
โอ้ยถามที่ถามเธอถามตรงมากเลยนะ
จริงๆ
ครับ
จริงๆแต่ว่ามีแฟนแล้ว
ยังครับยังไม่มี ก็มีมีคนรู้ใจครับ
อื
มีคนรู้ใจไม่หรอกนี่ก็จะเป็น
มแหมจะเหลือเหรอขนาดนี้
เอาเอ้าถ้าเกิดบางคนที่ยังไม่แต่งงานก็จะมีคำถามไหมคะว่าทำไมไม่แต่ง
อืม
อ่า straight หรือเปล่า
อืม
อ่า
อ่ามีเก็บที่บ้านหรือเปล่
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
อ่า
ามีลูกแล้วแน่ๆเลย
อืม
เขาก็เป็นหนุ่มฮอตเรียกได้ว่า
ติดอันดับ
ยัง
เอาว่างั้นเถอะติดอันดับฮอตอืม
ติดอันดับต้นๆเลยนะคะว่าแบบเป็นแพ็กเกจที่ดีที่สาวๆก็อยากจะแบบรู้จักจับจองกัน
นี่
ขอบคุณที่ที่ถามว่ามีแฟนหรือเปล่า คนรู้ใจนี่สุภาพสตรีนะครับ
อืม
อ่า
เดี๋ยวเพราะว่าทำงานเกี่ยวกับไม้อยู่แล้ว
อืม
อาจจะเอ้ยชอบป่าเดียวกันหรือเปล่า เห็นขนาด
โอ้โห
เห็นขนาดไม้
โอ้ยทำไมทำได้ขนาดนั้น
ชอบจริงๆเคลียร์ให้กับ
อย่างนี้
แต่ก็เป็น
เคลียร์
เหมือนเหมือนกับเพื่อนสนิทมากกว่านะครับ
สาวๆ
จริง ๆ แล้วประมาณนั้น
มาที่ดิฉันมั่ง
ค่ะ
อยากรู้เรื่องส่วนตัวคือเรื่องรูปร่าง เพราะว่าก็ติดอันดับหนุ่มที่รูปร่าง
ดีมาก
สาวๆและพวกเดียวกันชอบ มีวิธีการดูแลรูปร่างยังไง เพราะว่าพี่เห็นแล้วพี่บอกเลยว่าผู้ชายคนนี้ดูแลตัวเอง
ครับ หลายคนมองว่าเงินทองบ้านใหญ่โตรถหรูๆคือความมั่งคั่งของชีวิต
อืม อืม
ผมมองว่าความมั่งคั่งของชีวิตที่แท้จริงเนี่ยคือรูปร่างที่สวยงาม สุขภาพที่ดี
อ๋อ
และจิตใจที่มีความสุข
อืม
ทีนี้แต่ละวันเนี่ยคนเราหลงไหลอะไร
อ๋อ
บางคนชอบเงินมาก ชอบรถมากก็ไขว่คว้าอยากหาของดีๆมาใส่
อืม
ผมเนี่ยคิดว่ารูปร่างที่สวยงามเนี่ย เป็นสิ่งที่ผม crazy
อืม
อ๋อ
แม้กระทั่งรูปร่างตัวเองนะฮะ
ฮะ
วันๆผมก็เหมือนศิลปินที่แกะไม้แกะสลัก
อ่ะ
ผมก็ทำยังไงจะให้แขนใหญ่ขึ้นนะ อยากมีอกมากขึ้นอะไรทำนองนี้อยากมีซิกแพคนั่นแหละครับ
อ๋อ เหรอฮะ โอ้ก็ปั้นแต่แต่เรื่องนี้พี่เชื่อว่ารูป
อ๋อ
ค่ะ
ร่างคนมันปั้นได้
อ่ะใช่
ครับผม
ถ้าเราต้องการจะปั้นแล้วเรามีวินัยเพราะงั้น
อืม
ใช่ฮะ ออกกำลังกายตลอด
คุณเอกก็เลย
แล้วก็
ออกกำลังกายตลอด
เช้าขึ้นมาผมก็วิดพื้นละ
พี่พึ่งกี่ทีฮะ
ร้อยทีครับ ติดต่อกัน
ร้อยครั้งติดกัน
ร้อยก็เยอะนะ
โอ้โห
แล้วก็ไปทำงานก็ระหว่างวัน เพลียๆขึ้นมาก็ ลงโทษตัวเองเหมือนทหารนะครับอ่ะหาวเหรอลงไปยี่สิบที
เหรอ
อ่าอย่างนั้น
โอ้
คือคือเราเราเหมือนผู้คุมตัวเองลงไป
อารมณ์ดีนะเนี่ยคนนี้
ถาม
วิดพื้น
แล้วเป็นไงมันตามันก็เหลือกขึ้นมาเลย
เราก็จะ burn แคลอรี่ตาเหลือกขึ้นมาเลยครับ
ไม่บางทีมันมีง่วงๆอย่างนี้จำไปทำบ้างไง
พี่มันก็เหลือกนะ มันก็เหลือกแล้วลงไปวิดพื้นน่ะ
มันต้องเหลือกอยู่
ครับครับ
อ่ะไม่
แล้วอ๋อ
ปกติเวลาออกกำลังกายความเข้าใจนุ่นคือมันเหมือนต้องเซตเวลาเปลี่ยนเครื่องแต่งกายจะต้องมีอุปกรณ์อุปกรณ์อันนี้ไม่ต้องเหรอคะ
ครับ ไม่ต้องครับ
คือคิดก็ทำได้
ก็
เชื่อไหมว่าตอนถ้าเกิดเราสัมภาษณ์อยู่เงี้ยพี่เอกเขาวิดพื้นแล้วเขาก็คุยไปด้วยได้อ่ะ
ตลอดใช่ไหมฮะ
ถามจริง
อืม
อืมใช่
ขนาดผมขับรถมาที่นี่นะฮะ
ใช่ไหมฮะ ทำไงฮะ
ผมยังซิทอัพไปด้วยเลยครับ
ฮะ
คือทำงี้ฮะจับพวงมาลัยนะครับ
แล้วเออ
แล้วก็ อึนั่นอย่างอื่นแหละครับเดี๋ยวนะฮะ
ไม่ใช่เนี่ยอย่างเงี้ย
จับพวงมาลัยนะครับ
เบ่งใช่ไหมเกร็ง
แล้วเราก็ ยกขาไปด้วยอย่างนี้
อุ้ยตาย
รถติดรถติดซิทอัพไปได้แล้วห้าสิบที
แต่เรื่องจริงเพราะว่าคนที่เขาออกกำลังนี่เขาทำอย่างนี้ตลอดจริงๆอ่ะอ่ะอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่
คิดว่าพี่ทำอะไร
เออพี่ก็ได้
เกร็งหน้า
พี่เขมวท้อง
ไง
ท้องเกร็งหน้าท้อง
โอ้โห
เขมวให้รู้สึกว่าท้องมันไปติดข้างหลังถูกไหมฮะ
ใช่ใช่
พี่ไม่มีพุงเลยไม่ต้องเขมวอยู่แล้วมั้งครับ
โอ้ไม่ ก็อยากปั้นตัวเองกันแหละอยากเอวยี่สิบเอ็ดอยากดูอ่ะใครอยากดูบ้าง
ขอเสียงหน่อย
นี่ไงเออสาวสาวสาวทั้งนั้นเลยนี่รวมมาแล้วนี่พันกว่า
เดี๋ยวต้องต้อง
พี่ต้องถอดแจ็คเก็ต
อายุ
ถอดเสื้อ
หน่อย
นะต้องดู
อ่า
แล้วก่อนอื่นต้องถอดเสื้อ
ใช่
เพราะว่าคุณผู้ชมยังไม่เห็นว่าถอดเสื้อไม่ไม่ต้องถอดหมดนะเดี๋ยวพี่แบบอ๋อแบบอ๋อ
ขอขออนุญาตนะครับ อ๋ออ๋อครับ
อ่า
เขาดีจริงๆ
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใครขอทิชชู่มาเช็ดน้ำลายนุ่นหน่อยนะ
เขาดีจริง
เป็นสาวคนเดียวในที่นี้
คือเป็นผู้หญิงอิจฉาหุ่นเลยอ่ะ
จริงๆผมกลัวจะเสียงดังอยากจะล้มตัวลงไปอย่างนี้เลย
โอ
มันจะดัง้ไว้ไหมฮะ
ดังๆค่ะลมปกติ
ดังค่ะ
อ๋อค่อยๆลงปกติ
ก็ได้ค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่าซิทอัพอ้าวหนุ่มๆทั้งหลายจำแล้วเออ
ได้
โอ้อู้อู้
โอ้ยโอ้
ว้าย
โอ้
โอ้
ย
โอ้
หล่อกว่าเดิมเยอะเลยเนี่ย
โอ้
อย่ามากไป
วิดพื้นอย่างนี้มันช่วยอะไรบ้าง
ช่วยหน้าอกหลังและคอ
อ๋อคอด้วยเหรอฮะแล้วก็เอวด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวครับทั้งตัวเลยครับเพราะมันคล้ายๆเราแพลงอยู่
มีคนตะโกนมาว่าอยากดูซิกแพคอ่ะ
ครับ อ๋อ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไร
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะคนที่ตะโกนมาไม่ใช่หญิงแท้ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เมื่อกี้ได้ยินนะ
ไม่อ้าว
อะไรนี่
เธอไม่รู้ความจริงเหรอ
ขา
พี่ให้ไปพันหนึ่ง
<laughs>
ไอพี่เอกขอดูซิกแพคหน่อยสิ
โอ้อะไรครับอย่าเลยฮะ
แค่แค่แง้มแง้มเขาเรียกแง้มแง้มเนี่ยถ้าไม่ดีนะพราวไม่ให้ออกหรอกพี่
จริงเหรอ เอางี้เราสัญญาถ้าไม่ดีเราจะตัดทิ้ง
เอาละครับ
โอ้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ดูหน้าพี่ตั๊กเลย
ใครอยากดู ใครอยากดู
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้สงสาร
ต้องดู นี่นี่บอกไว้ก่อนนะนานๆจะเห็นด็อกเตอร์ณัฐกฤษทิวไผ่งามเปิดพุง
ไม่ แป๊บแป๊บ แล้วที่สำคัญนะเป็นของสะสมที่ดูได้ยาก
โอ้โห ได้ครับครับ
อ่ะ เอาพวกพวกเราช่วยกันนับหนึ่งสองสามนะ เอาเอาแค่นี้ก็ได้อ่ะไม่งั้นเปิดหมดเดี๋ยวใจสลายอ่ะ
มีไวเลสเลย
หนึ่ง สอง
จริงจังมากเลยเนี่ย
สามเฮ้ยจ้องดิว้าว
นี่ผ้าออกมาก ผ้าออกมากพี่เอกคะ
โอ้ยนี่นี่
พี่เอกได้เปลี่ยนน้องที่ไม่ใช่ผู้หญิงแท้คนเมื่อกี้ให้เป็นแบบนี้ไปแล้ว
สูงไปว่าผม ครับ
นี่พี่เห็นนะทำไมเธอสองคนไม่จ้องอ่ะ
ใช่แล้วฮะ
ฮะ
ไม่ฉันว่าเธอไม่ได้มองเธอไม่เห็นฉันเหรอฉันอยู่อย่าง
มองแล้ว
อ๋อ
เงี้ย คนหนึ่งสองสามแล้วเอาลงเลย
พี่หนูจะคลอดลูกอยู่แล้ว
<laughs>
ลูกแต่อยู่เนี่ยแม่แม่อย่าเป็นแบบนี้
โอเคโอเคโอ้สุดยอด
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะ
ครับครับ
เลยขอบคุณมากค่ะ
คะ
ครับ
ขอบคุณค่ะเอานั่งต่อเอาใส่เสื้อไม่ต้องใส่แล้วไม่ต้องใส่แล้ว
เข้าสู่เข้าสู่สภาวะปกติ
โอ้โหนี่คือการดูแลตัวเองถามว่าการออกกำลังกายดูแลตัวเองปั้นร่างกายตัวเองเนี่ยมันได้อะไรในชีวิตบ้างนอกจากความสุขที่ได้เห็นรูปร่างที่ดี
ครับ ได้เยอะมากเลยครับหนึ่งจิตใจที่มีความสุขเนี่ยอาศัยอยู่ในร่างกายที่แข็งแรง
อืม
ถ้าเราอยากทานอาหารอร่อยทานแล้วท้องอืด
อืม
ทานแล้วอ้วนนะครับ
อืม
จะสนุกไหมหรือว่าอยากจะเดินท่องเที่ยวไปเมืองนอกง่วงเหงาหาวนอนทั้งวันก็ไม่สนุก
อืม อืม มันทำให้สุขภาพดีด้วย
ทำให้สุขภาพดีครับแล้วก็ผมเป็นคนชอบทานก็ไม่อยากจะเลือกทานโอ้เดี๋ยวชั่งน้ำหนักเลยเอาเท่านี้กรัมพอนะ
อืม
ไขมันไม่ทานข้าวขาหมูมาเลยครับ
โอ้งั้นแสดงว่าทานได้เต็มที่
ครับผม
ออกกำลังกายนี่อาทิตย์หนึ่งกี่วันฮะ
ทุกวันเลยครับ
ทุกวัน
จะมีวันหนักวันเบาถ้าเราเล่นหนักมาแล้ว
อ่า
ก็ต้องมีเบาบ้างผ่อนหนักผ่อน้เบา
โอ โอ้
ดูเห็นแล้วแหละว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยครบไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหน้าที่การงานนะคะธุรกิจดูแลตัวเองเมื่อไหร่จะสละโสดล่ะ
อืมอืม เออ
ภาระเยอะครับ
ภาระเยอะ
ภาระเยอะก็งานผมทำหลายอย่างเดี๋ยวรอให้ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางแล้วค่อยว่ากันเรื่องนั้น
คือยังไม่ได้มีแผนอะไรว่าจะต้องอายุเท่านี้เรนจ์ขนาดนี้มันก็จริงๆ
ครับผมครับ
อืม
แล้วก็
ควรจะนะควรจะ
ใช่
อืม
ลงเอยนะ
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดือนหน้าแต่งเลยแล้วกัน
โอ
เออว่าง่ายดี
โอเค แหมคุณผู้ชมคะวันนี้นอกจากจะได้ตื่นเต้นที่เราได้เห็นวู้ดแลนด์เมืองไม้นะคะแล้วยังได้คุยกับดรเอกณัฐกฤษทิวไผ่งามเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวและเพื่อผู้อื่นถือว่าเป็นแรงบันดาลใจและเป็นสิ่งที่เรา proud และภาคภูมิใจมากขอบคุณดรเอกณัฐกฤษทิวไผ่งามค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ขอบคุณเสื้อพิธีกรนะคะ ของเนียนจาก Eclipse at Central ชิดลมค่ะ
ของนุ่นจากซันโรค่ะ
ค่ะของเปิ้ลนะคะ เครื่องประดับจากเซตเต้ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราทั้งหมดต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอให้ค่ำคืนนี้เป็นคืนที่มีความสุข ศุกร์หน้ากลับมาพบกับพราวไนท์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็จงพราวพราวสักคราวมันดังดวงดาวจะส่งเธอ พราวพราวทงนภา โอ้เธอ จะเป็นใครนั้นเธอจงพราวพราวพราว พราวพราวพราว พราว
หลายคนมองว่าเงินทองบ้านใหญ่โตรถหรูๆคือความมั่งคั่งของชีวิต ผมมองว่าความมั่งคั่งของชีวิตที่แท้จริงเนี่ยคือรูปร่างที่สวยงามสุขภาพที่ดีและจิตใจที่มีความสุข